สุสานของวีรบุรุษในสามก๊กมีชื่อของผู้คนในสามก๊กจารึกอยู่มากมายต่างก็ได้รับการกราบไหว้จากชนรุ่นหลังมากน้อยต่างกันไปแต่มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ว่ากันว่าไม่ได้รับการกราบไหว้จากคนรุ่นหลังนั่นก็คือเล่าเสี้ยน หรือที่เรารู้จักในนามอาเตาทำไมเป็นแบบนั้นอาเตาผู้นี้เป็นลูกชายคนโตของเล่าปีในสามผู้นำแห่งสามก๊กและในภายหลังเขาก็ได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้แห่งราชวงศ์จกก๊กที่นั่งอยู่ในบัลลังก์ได้ยาวนานที่สุดในบรรดาฮ่องเต้ทั้งหมดแห่งยุคสามก๊ก แล้วคนผู้นี้ไปทำอะไรไว้ทำไมจึงไม่ได้รับการนับถือจากชนรุ่นหลัง ทั้งที่เขาสามารถอยู่ในบัลลังก์ได้อย่างยาวนานและเขาก็ไม่เคยมีประวัติในการทำเรื่องโหดเหี้ยมชั่วร้ายต่อประชาชนหรือเป็นฮ่องเต้ที่บ้าสงครามเช่นฮ่องเต้องค์อื่นๆบ้านเมืองในสมัยของเขาก็สงบเรียบร้อยผู้คนไม่ได้อดอยาก และว่ากันว่านี่คือบุคคลที่เกิดมาด้วยความเปี่ยมล้นในบุญญาธิการอย่างที่สุดในยุคนั้น เล่าเซียนชื่อลองกงซื่อแต่คนอ่านสามก๊กรู้จักกันในนามอาเต๊าเป็นบุตรชายคนโตของเล่าปีกับนางกำฮูหยินเหตุที่เรียกว่าอาเต๊านั้นเพราะเมื่อตอนที่นางกำฮูหยินกำลังตั้งครรภ์ได้ฝันว่ากลืนดาวจระเข้เข้าไปดังนั้นเมื่อคลอดลูกออกมาจึงให้ชื่อว่าอาเต๊าที่แปลว่าดาวจระเข้เป็นตัวละครที่แปลกมากตัวหนึ่งในเรื่องสามก๊กนั่นเพราะเมื่อเพียงแค่ยังเป็นทารกก็มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นกับตัวของเขาแล้ว ช่วงเวลานั้นเล่าปีได้มาอาศัยอยู่กับเล่าเปียวทำให้ได้รับชีวิตที่สุขสบายเป็นครั้งแรกซึ่งอาเต๊าก็ได้ถือกำเนิดในช่วงนั้นแต่ความสงบไม่ยั่งยืนเพราะโจโฉก็เพิ่งรวบรวมภาคเหนือสำเร็จได้นำทัพหลายแสนคนบุกลงภาคใต้เพื่อจุดหมายรวมประเทศให้เป็นหนึ่ง เล่าปีจึงต้องอพยพลงใต้โดยอพยพเอาผู้คนจำนวนมากตามมาด้วยจนถึงเนินเตียงปันซึ่งแน่นอนว่าคนจำนวนมากที่เดินทางกันมาอย่างเชื่องช้าไม่อาจหนีการตามล่าจากกองทัพทหารม้าที่แข็งแกร่งในตอนนั้นของโจโฉที่สุดได้พ้น เล่าปีสามารถหนีเอาตัวรอดมาได้โดยมีเตียวหุยคอยคุ้มกันแต่ครอบครัวของเล่าปีได้พลัดหายไประหว่างทาง คนที่มีหน้าที่เป็นองครักษ์ดูแลครอบครัวของเล่าปีในขณะนั้นก็คือจูล่งแต่เพราะความชุลมุนระหว่างที่ต้องวุ่นอยู่กับการต่อสู้กับข้าศึกและช่วยพวกเดียวกันให้หนีรอดจูล่งจึงพลาดท่าปล่อยให้นางกำฮูหยินและบิฮูหยินภรรยาทั้งสองของเล่าปีและอาเต๊าซึ่งยังแบเบาะหลุดลอดสายตาไปได้จูล่งตามหานางกำฮูหยินจนเจอและได้พาไปส่งให้กับเตียวหุยซึ่งออกมาดักอยู่ที่หน้าสะพานเตียงปันส่วนตนนั้นตัดสินใจควบม้ากลับเข้าไปตามหานางบีฮูหยินกับอาเต๊าที่หลงอยู่ในความชุลมุนโดยมีทหารนับแสนของโจโฉกำลังเข้ายึดพื้นที่ ตามหาไปได้ระยะหนึ่งจูล่งก็พบกับบ่อน้ำแห่งหนึ่งซึ่งนางบีฮูหยินกับอาเต๊าได้มาพักอยู่ที่นั่นแต่นางบีฮูหยินนั้นขาเจ็บไม่สามารถขยับได้สะดวกนางจึงปฏิเสธที่จะหนีไปพร้อมกับจูล่งเพราะกลัวจะเป็นตัวถ่วง และมอบอาเต๊าให้จูล่งไปดูแลซึ่งจูล่งก็บอกว่าจะรีบกลับมารับนางแต่นางไม่ต้องการให้จูล่งเดือดร้อนเมื่อละสายตานางจึงกระโดดบ่อน้ำฆ่าตัวตายจูล่งนำหินมาปิดปากบ่อเพื่อป้องกันศัตรูมาพบศพแล้วนำเอาทารกน้อยมาผูกติดโดยใช้สายรัดเอวจากนั้นก็ควบม้าบุกตะลุยทหารข้าศึกออกไป ทหารของโจโฉที่วนเวียนอยู่นั้นมีนับแสนแต่จูล่งมีเพียงม้าหนึ่งตัวทวนหนึ่งเล่มซึ่งในอกก็มีทารกน้อยอีกหนึ่งคนดังนั้นเพื่อตีฝ่าออกไปให้เร็วที่สุดจูล่งจึงใช้หลักใครขวางฆ่ามึงตาย แต่จะเน้นจัดการกับพวกนายกองหรือจ่าฝูงเป็นหลักเพราะจูล่งไม่ต้องการเอาชัยต่อศัตรูสิ่งสำคัญกว่าตอนนี้ก็คือการพาอาเต้าหนีไปให้ได้อย่างปลอดภัย ในขณะที่หนีนั้นจูล่งสังหารแม่ทัพคนสำคัญของฝ่ายโจโฉไปหลายสิบคนจนกระทั่งคนสุดท้ายที่เป็นกระดูกของจริงอย่างเตียวครับจูล่งซึ่งล้าจากการขี่ม้าตะลุยมาตลอดทั้งวันจึงไม่อาจเอาชัยได้ทันทีเหมือนที่ผ่านมา ในนิยายสามก๊กเล่าเหตุการณ์ตรงนี้ว่ามีสิ่งแสดงถึงบุญญาธิการของอาเต๊าที่จะได้เป็นกษัตริย์อย่างหนึ่งก็คือเมื่อจูล่งและเตียวครับปะทะกันไปกว่าสามสิบเพลงก็ไม่รู้ผลทันใดจังหวะหนึ่งม้าของจูล่งเสียหลักตกกลมเตียวครับได้โอกาสจึงใช้ทวนแทงใส่เขาที่ไม่อาจป้องกันตนเองได้ทัน แต่กลับมีแสงสว่างออกมาจากลมทำให้เตียวครับเสียจังหวะและจูล่งก็ควบม้าหลุดออกมาได้จนมาถึงสะพานเตียงปันที่เตียวหุยเฝ้าอยู่จูล่งจึงรีบนำอาเต้าไปให้เล่าปี่ที่รออยู่อีกฟากจูล่งเปิดเกราะอกดูพบว่าอาเต้ายังหลับสนิทก็ดีใจและรีบคืนให้เล่าปี่ เมื่อเล่าปี่รับมาแทนที่จะดีใจกลับโยนลูกตัวเองลงพื้นและตวาดว่าไอเด็กนี่ทำให้จูล่งทหารเอกของเราเกือบต้องตายไป จูล่งตกใจรีบรับเด็กขึ้นมาและจากนั้นก็สาบานว่าจะภักดีต่อเล่าปี่ตลอดไป เล่าปี่หนีมาที่แฮเขาจากนั้นด้วยคำแนะนำของคงเบ้งจึงได้ไปผูกพันธมิตรกับซุนกวนก่อเกิดเป็นพันธมิตรเล่าซุนขึ้นและสามารถเอาชัยต่อโจโฉที่เซ็กเพ็กได้สำเร็จเล่าปี่เริ่มตั้งตัวได้ที่เกงจิ๋วจากนั้นก็เข้ายึดเสฉวนและในที่สุดก็ตั้งตนเป็นกษัตริย์อาเต๊าหรือเล่าเสี้ยนในฐานะบุตรชายคนโตได้กลายเป็นรัชทายาทที่จะสืบทอดบัลลังก์ต่อไปในอนาคต ปีคริสตศักราชสองร้อยยี่สิบสามเดือนสี่พระเจ้าเล่าปี่สิ้นพระชนม์ที่เมืองกงอานรัชทายาทอาเต๊าหรือเล่าเสี้ยนจึงขึ้นครองราชย์เมื่ออายุได้สิบเจ็ดปีเป็นฮ่องเต้องค์ที่สองปกครองราชวงศ์จกฮั่นในศักราชเจี้ยนซิงปีที่หนึ่งอันเป็นศักราชเริ่มในยุคสมัยของพระเจ้าเล่าเสี้ยนเมืองหลวงอยู่ที่นครเฉิงตูและแต่งตั้งคงเบ้งขึ้นเป็นสมุหานายกควบตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดดูแลฝ่ายพลเรือนและทหารมีอำนาจสิทธิ์ขาดในการตัดสินใจทุกเรื่องในก๊ก คงเบ้งจัดแจงให้เล่าเสี้ยนแต่งงานกับลูกสาวของเตียวหุยและในภายหลังมีทายาทออกมาเจ็ดคนเล่าเสี้ยนได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้ก็จริงแต่ประวัติศาสตร์สามก๊กบันทึกไว้อย่างชัดเจนว่าอำนาจในการตัดสินใจและบริหารงานต่างๆในก๊กเป็นของคงเบ้งผู้เป็นอุปราชซึ่งมันเป็นสิ่งที่เล่าปี่ก่อนตายได้สั่งไว้กับคงเบ้งและเหล่าขุนนางว่าให้คงเบ้งเป็นผู้ดูแลกิจการทั้งหมด แต่แน่นอนว่านั่นเพราะขณะนั้นเล่าเสี้ยนยังเด็กเกินไปไม่มีประสบการณ์และวัยวุฒิไม่มากพอที่จะปกครองบ้านเมืองได้ด้วยเหตุนี้คงเบ้งจึงต้องทำหน้าที่ตรงนี้ไปก่อนเล่าเซียนเป็นฮ่องเต้ก็จริงแต่ต้องอยู่ภายใต้การดำเนินการบริหารของคงเบ้งตัวเขาเองก็เป็นแค่ผู้ที่นั่งเสวยสุขอยู่เบื้องบน จะว่าไปมันก็เป็นเรื่องที่เหมาะกับเขาเพราะนิสัยของเล่าเสี้ยนที่เราทราบมานั้นเป็นคนที่ไม่ชอบในเรื่องสงครามชอบงานรื่นเริงและลุ่มหลงนารีแต่เขาก็ยังมีส่วนดีอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือรักสงบ ปีคริสตศักราช สองร้อยยี่สิบเจ็ด ขงเบ้งตาเตรียมกองทัพสำหรับการลุกขึ้นเหนือเป้าหมายคืออาณาจักรวุยก๊กซึ่งตอนนั้นกำลังอยู่ในช่วงผลัดแผ่นดินจากพระเจ้าโจผีเป็นโจยอยซึ่งก่อนออกศึกเขาได้ทำฎีกาถวายแก่เล่าเสี้ยน และในศึกครั้งแรกที่ขงเบ้งนำทัพเองนั้นกลับต้องพบความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ที่สุดต้องเสียทหารและแม่ทัพไปมากมายเสียฐานกำลังที่ยึดมาได้ทั้งหมดกลับคืนให้วุยก๊ก ซึ่งนี่ถือเป็นความผิดที่สำคัญของขงเบ้งขงเบ้งจึงลงโทษตัวเองโดยการลดตัวเองลงมาสามขั้น ขงเบ้งนำกองทัพไปออกรบทุกปีทิ้งเล่าเสี้ยนไว้กับเหล่าขุนนางที่เขาเป็นคนเลือกสรรและว่าดีจริงแต่เมื่อมองในมุมกลับกันมันก็เหมือนกับว่าเล่าเสี้ยนถูกจำกัดความประพฤติไม่ให้ทำอะไรนอกลู่นอกทางไปจากสายตาของขงเบ้ง ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เล่าเสี้ยนจะไปหลงขันทีฮุยโฮในเมื่อราชสำนักของตนนั้นเป็นเสมือนกรงขังของตนเองโดยมีสัสดีก็คือขงเบ้งฮ่องเต้หลงขันทีสุราและนารีประเทศชาติก็เตรียมนับถอยหลังสู่ความล่มสลายได้เลย ในการศึกครั้งที่สี่ของขงเบ้งต่อวุยก๊กนั้นขงเบ้งต้องถอยทัพกลับเพราะมีข่าวลือในราชสำนักของจกก๊กว่าตนเป็นกบฏซึ่งนั่นเป็นการปล่อยข่าวของสุมาอี้เพื่อบีบให้ขงเบ้งต้องถอย และขงเบ้งก็ถอยจริงทั้งที่ใกล้จะชนะอยู่แล้วแต่ถ้าเรามองให้ดีคนจีนมีหลักการอยู่อย่างหนึ่งที่เหล่าแม่ทัพผู้นำออกศึกอยู่เบื้องหน้าในระยะไกลยึดถือนั่นก็คือแม่ทัพสู้ศึกอยู่แนวหน้าไม่ต้องฟังกษัตริย์ในเมื่อใกล้จะชนะและเข้าใกล้เตียงฮันซึ่งจะมีผลต่อชัยชนะระยะยาวในภายหลังแล้วต่อให้ต้องถูกเล่าเสี้ยนสงสัยว่าเป็นกบฏก็ต้องลุยต่อไป ถ้านั่นเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของประเทศนี่จึงเป็นหลักการของขุนนางผู้จงรักภักดีมากกว่าเห็นแก่ชื่อเสียงและภาพพจน์และชีวิตของตน พูดได้เต็มปากเลยว่าความจริงแล้วขงเบ้งกลับเมืองหลวงก็เพื่อไปควบคุมสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจมากกว่าถ้ามองในแง่การเมืองว่าอาจจะทำให้ตนไม่มีที่ยืนในจกก๊กจึงต้องรีบกลับซึ่งเขาเองก็น่าจะเข้าใจเรื่องนี้ดีเพราะตนก็เคยวางแผนปล่อยข่าวลือทำให้โจผีระแวงสุมาอี้มาแล้วจึงต้องป้องกันไว้ก่อน ไม่เช่นนั้นตำแหน่งสมุหานายกและผู้บัญชาการทหารของตนที่ไม่เคยสามารถรบชนะเป็นชิ้นเป็นอันได้เลยในหลายปีที่ผ่านมาคงจะต้องสะเทือนเป็นแน่ ปีคริสตศักราช สองร้อยสามสิบสี่ ศักราชเจี้ยนซิงที่สิบสองคราวนี้เมื่อถึงการรบครั้งสุดท้ายของขงเบ้งเล่าเซียนได้ขอว่าอย่าออกศึกเลยโดยกล่าวว่า บัดนี้สถานการณ์แผ่นดินก็อยู่ในลักษณะถ่วงดุลกันอยู่ทั้งสามก๊กวุยกับง่อก๊กก็ไม่เคยลุกลาน ท่านบิดายายจึงไม่หาโอกาสพักผ่อนให้สบายเล่าคำพูดประโยคนี้ของเล่าเซียนแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วเขาเองก็ไม่ใช่คนปัญญาอ่อนและยังรู้จักที่จะประมาณตนเอง ในเมื่ออีกสองก๊กยังไม่ลุกลานยายเราต้องลุกลานก่อนด้วย ที่สำคัญที่สุดคือฝ่ายเราลุกมาถึงห้าครั้งก็ไม่เกิดผลสักครั้งและมีแต่ทำให้ก๊กต้องสูญเสียไปเรื่อยๆก็น่าจะหยุดนโยบายสงครามหันมายึดนโยบายพัฒนาประเทศชาติเพื่อทำให้ผู้คนอยู่อย่างสงบสักที ขงเบ้งจึงบอกกลับไปว่านี่เป็นปณิธานของพระเจ้าเล่าปี่ที่ต้องการรวมประเทศให้เป็นหนึ่งเดียวและฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น ขงเบ้งนำกองทัพที่รวบกำลังพลกว่า สามแสน คนออกไปทำศึกอีกผลก็อย่างที่รู้ว่าล้มเหลวเพราะขงเบ้งป่วยตายซะก่อน ก่อนตายขงเบ้งได้ฝากฝังงานเมืองไว้ให้แก่เจียวอ้วนบี้ฮุยคอยดูแลเรื่องการปกครองสืบต่อไปด้านการทหารให้เกียงอุยเป็นผู้ดูแล ปีคริสตศักราช สองร้อยสี่สิบเก้า จกก๊กเปิดศึกกับวุยก๊กเป็นครั้งแรกหลังจากขงเบ้งตายแต่เกียงอุยแม่ทัพใหญ่พลาดท่าพ่ายต่อเตงงายจนต้องถอยกลับมาในขณะที่ทางด้านวุยก๊กเกิดการเปลี่ยนขั้วอำนาจเมื่อสุมาอี้ทำรัฐประหารโค่นล้มโจซองผู้สำเร็จราชการ และขึ้นกุมอำนาจทั้งหมดในวุยก๊กเตรียมสร้างรากฐานให้แก่ลูกหลานในการก่อตั้งราชวงศ์ใหม่ จากนั้นมาถึงปีคริสตศักราช สองร้อยห้าสิบสาม คนเก่งทางการปกครองของจกก๊กได้ตายไปหมดคนสุดท้ายก็คือบี้ฮุยซึ่งถูกสังหารกลางงานเลี้ยงอย่างลึกลับเกียงอุยซึ่งยึดนโยบายสงครามสืบต่อมาจากขงเบ้งจึงนำกองทัพออกศึกวุยก๊กติดต่อกันถึงแปดปีและแน่นอนว่าไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเล่าเซียนตอนนี้ไม่ได้มีอำนาจในการทหารแม้จะมีอำนาจทางการบริหารคืนมาแล้วเพราะคนที่ขงเบ้งเคยวางไว้ตายหมดแต่เขาตอนนี้ก็เหมือนไม้แก่ที่สิ้นสภาพและหมดไฟที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาตนเองไปสู่การเป็นฮ่องเต้ที่ดีได้อีก ความที่อยู่แต่ในกรงมาตลอดทำให้เล่าเซียนซึ่งแต่เดิมก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรกลับกลายเป็นคนที่แย่ยิ่งกว่าเดิมจนหมดหนทางดังนั้นเมื่อปีคริสตศักราช สองร้อยหกสิบสี่ แต่งงายและจงโฮยสองแม่ทัพแห่งวุยก๊กได้นำกองทัพเข้าตีจกก๊กและสำเร็จด้วยการบุกตะลุยเพียงครั้งนี้ครั้งเดียว เล่าเซียนที่ขาดเขาและเบื่อหน่ายสงครามและอำนาจซึ่งวนเวียนอยู่กับเขามาหลายสิบปีจากขงเบ้งและเกียงอุยจึงยอมจำนนอย่างไร้เลือดขัตติยาเป็นอันปิดฉากราชวงศ์จกฮั่นในสมัยของพระเจ้าเล่าเซียนรวมแล้วครองราชย์ได้ สี่สิบเอ็ด ปีและกลายเป็นฮ่องเต้ที่ครองราชย์ได้ยาวนานที่สุดในสามก๊ก ตอนที่ยอมจำนนต่อเตงงายแม่ทัพแห่งวุยก๊กนั้นโอรสองค์ที่ห้าของเล่าเซียนนามว่าเล่าขำยังได้ทิ้งลายแห่งเชื้อกษัตริย์เอาไว้โดยการฆ่าตัวตายพร้อมลูกเมียโดยไม่ยอมจำนนนับว่าสายเลือดเล่าปีก็ยังพอมีคนที่กล้าหาญและเปี่ยมศักดิ์ศรีอยู่บ้างซึ่งน่าเสียดายหากว่าจกก๊กยังสามารถอยู่ได้อีกสัก ห้าถึงสิบ ปีเล่าขำผู้นี้อาจจะได้เป็นฮ่องเต้สืบต่อและถ้าเป็นจริงจกก๊กอาจจะมีอายุยืนยาวกว่านี้ มีเรื่องเล่าที่บันทึกในประวัติศาสตร์ว่าเมื่อเล่าเซียนไปอยู่ที่วุยก๊กแล้วสุมาเจียวอุปราชแห่งวุยก๊กได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับตามธรรมเนียมให้เมื่อสุมาเจียวถามว่าคิดถึงจกก๊กหรือไม่เล่าเซียนตอบไปทันทีว่าไม่เลยสักนิดเพราะที่นี่สนุกกว่าเยอะสุมาเจียวถึงกับอึ้งจนขุนนางที่ตามเล่าเซียนมาจากจกก๊กด้วยต้องสะกิดเตือนจากนั้นสุมาเจียวก็คลายความระแวงต่อเล่าเซียนไปเพราะเห็นว่าคนผู้นี้ไม่มีน้ำยาอะไร และได้ตั้งเขาเป็นอันเลอร์กงหรือเจ้าพญาสุขสำราญกินเบี้ยหวัดเงินเดือนระดับเจ้าพญาและใช้ชีวิตที่สุขสบายในฐานะตัวประกันที่นั่นจนจบชีวิตลง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ